คุณผู้หญิงคะ มันจะได้ผลจริงๆเหรอคะ
ได้สิคราวเนี้ยเราต้องจับมันได้แน่ๆโอ้ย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  โอ้ย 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 โอ้ย
อืม อย่าสิคะ คุณแม่คะ ฟ้ากลับมาแล้วค่ะ
สา เก็บน้ำแข็งออกจากตัวฉันเร็วเข้าพวกเขามากันแล้ว
คุณผู้หญิง
คุณแม่คะ คุณแม่ นี่เยสา แกเป็นบ้าหรือแกเนี่ย ฮะ แล้วทำไมแกไม่ไปทำข้าว ไม่รีบไปทำอะไรมาให้พวกฉันกิน แกเข้ามารบกวนคุณแม่ทำไม ไม่เห็นหรือไง ว่าคุณแม่กำลังหลับอยู่อะ
คุณผู้หญิงไม่ได้หลับนะคะ คุณผู้หญิงท่าน ท่านเสียแล้วค่ะคุณฟ้า
ฮะ แกว่าไงนะ ตัวเย็นเฉียบเลยอะ
ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันเพิ่งขึ้นมาเจอคุณผู้หญิงเมื่อกี้นี้เอง ฉันไม่รู้ว่าทำไมคุณผู้หญิงถึงเสียชีวิตได้ค่ะคุณฟ้า
คุณแม่ ไม่น่าเลยค่ะคุณแม่
ขอพวกเราอยู่ตามลำพังได้ไหม
ไม่ ทำไมล่ะ ให้ฉันอยู่ทำอะไรเพื่อคุณผู้หญิงเถอะค่ะ
นี่ แกหูหนวกหรือไง พวกฉันบอกว่าจะอยู่กับคุณแม่ตามลำพัง มันไม่ได้หรือยังไง ให้เวลาพวกฉันล่ำลาเนี่ย มันไม่ได้เลยเหรอ คุณทิกเกอร์ เขาก็เป็นสามีของคุณแม่ ส่วนฉัน ก็เป็นลูกสาว ส่วนแกเนี่ย เป็นแค่คนใช้ ควรไปทำอาหาร หรือไม่ก็ไปทำอะไรก็ได้ ฉันบอกให้ออกไปเดี๋ยวนี้ รีบไสหัวออกไปสิ ออกไป
เบาๆหน่อยสิคุณ เดี๋ยวคนอื่นก็ได้ยินหรอก
นี่คุณ ใครมันจะมาได้ยินกัน อีเนี่ยเหรอ ไม่เอาน่ะคุณ คุณดูสิ ตัวแข็งทื่อ ขยับก็ไม่ได้ แบบเนี้ย ตายสนิท คุณดูนี่สิ อี ฉันไม่รู้ว่าคุณทนกับร่างเหี่ยวๆแบบนี้ได้ยังไงอะ
คุณอย่าพูดให้ผมนึกถึงสิ แต่ก็เถอะนะ อย่างน้อย ผมก็ไม่ต้องทนนอนกับ อีแก่แรงถึงเนี่ย ผมว่า ให้ผมนอนกับสาวๆ สวยๆ อย่างคุณ มันคงน่าตื่นเต้นกว่า
คุณนี่ปากหวานดีจังเลยนะคะ คุณรู้ไหม ว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฉันเนี่ย ก็คือทรัพย์สมบัติทั้งหมดของยีนี่ <laughs>
คุณผู้หญิงพูดถูกแฮะ ว่าคนพวกนั้นมันน่าไม่อายจริงๆเลย แต่ว่า พวกนั้นไม่รู้หรอกว่าคุณผู้หญิงวางแผนอะไรไว้ และต้องเจออะไรบ้าง
ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาร่วมงานคุณแม่ คุณแม่ต้องซาบซึ้งใจมากๆเลยค่ะ โชคดีนะคะ โอ๊ย ร้อนก็ร้อน เหนื่อยชิบหายเลย โอ๊ย กลับกันไปได้ก็ดีละจะได้ไม่ต้องมายืนตีหน้าเศร้าเมื่อยหน้าหมดละ
ในที่สุด อีแก่นั่นก็ไปที่ชอบที่ชอบสักที ไปอยู่กับไอ้ไส้เดือนไง
คุณฟ้า ทำไมคุณพูดถึงคุณแม่คุณอย่างนั้นล่ะคะ พวกคุณเพิ่งเสร็จพิธีงานศพไปเองนะคะ ตายจริง
เนี่ย แกยุ่งเรื่องไม่เป็นเรื่องได้ไหม ถ้าว่างมากอย่างเนี่ย ก็ไปหาอะไรทำ ทำกับข้าวไหม หรือไปหาอะไรทำก็ได้ อ๋อ ความจริงเนี่ย ควรจะไปทำความสะอาดบ้านยกใหญ่ด้วยนะ เพราะว่าฉันเนี่ย เหม็นกลิ่นสาบศพ แล้วที่สำคัญเนี่ย อย่าลืม เอาเสื้อผ้าไปขายแล้วเงินมาให้ฉันเข้าใจไหม จะมายืนเซ่ออยู่ทำไมไปสิฉันบอกให้ไปไป อีหนึ่งนี่นี่ทีเดียว
ใจเย็นสาใจเย็น อย่าลืมที่คุณผู้หญิงบอกไว้ เดี๋ยวพวกเนี้ยก็ได้รับบทเรียนของมัน
ทิกเกอร์คะ ดูนี่สิ เป็นไงบ้างคะ นี่ ยายสาไม่เห็นหรือไงว่าฉันมา เอาของไปเก็บสิ ลุคนี้ฉันดูเป็นไงบ้างคะ
คุณสวยจนผมตะลึงเลยล่ะ
<laughs> คุณนี่ปากหวานนะเนี่ย
คุณฟ้า คุณจะเอาเงินที่คุณผู้หญิงทิ้งไว้ไปใช้ฟุ่มเฟือยแบบนี้ไม่ได้นะคะ
นี่ ฉันจะเอาเงินแม่ฉันไปทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน ฉันจะเอาเงินมาใช้จ่ายให้ตัวเองหรือจ่ายให้คุณทิกเกอร์ มันก็เรื่องของฉัน เข้าใจไหม แล้วเธอมีหน้าที่ทำความสะอาดเนี่ยก็ทำไปอย่ามายุ่ง เพราะว่าต่อให้ฉันใช้จ่ายอะไรเนี่ยน้ำแม่มดนั้นน่ะก็ไม่ได้มารับรู้ด้วยซะหน่อย
ทำไมคุณถึงกล้าพูดแบบนั้นออกมาได้ไงคะ คุณผู้หญิงอุ้มท้องคุณมาตั้งเก้าเดือน ท่านอบรม สั่งสอน ท่านให้บ้าน ให้ความอบอุ่น โดยที่คุณไม่ต้องทำงานเลยด้วยซ้ำอ่ะ คุณกล้าคิดกับท่านแบบนี้ได้ยังไงคะ
ฟ้า ถ้าคนใช้ของคุณยังไม่หยุดพูดจาลามปามคุณแบบนี้นะ ผมว่า คุณไล่มันออกไปเถอะ
อย่านะคะอย่านะคะคุณฟ้าฉันขอร้องแหละฉันต้องการงานนี้จริงๆคุณฟ้าอย่าไล่ฉันออกเถอะนะคะ
โอ๊ย หน้าที่ของเธอเนี่ยมีอะไรก็ไปทำซะถ้าว่างมากเนี่ย ขึ้นไปทำความสะอาดห้องนอนฉัน เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ย ฉันไปทำสงครามกันมา นี่ ไม่ได้ยินเสียงออดหรือไงไปเปิดดูซิว่าใครมา ยืดยาดอึดอัดจริงคุณดูสิคะ นี่ชักจะเอาใหญ่
ช่างหัวมันเถอะครับ
สวัสดีค่ะคุณสา ฉันขอเข้าไปข้างในหน่อยได้ไหมคะ
อืม ค่ะงั้นเชิญเข้ามาเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าว คุณทนาย มาทำอะไรที่นี่เหรอครับ
ฉันมาเรื่องพินัยกรรมของคุณดานะคะ ฉันหาพินัยกรรมของคุณดาไม่เจอ
โอ๊ย แค่กระดาษแผ่นเดียวเองจะอะไรกันนะกันหนา
ผมว่ามันสำคัญนะครับ เพราะถ้าไม่มีกระดาษแผ่นนั้น เราก็ไม่ได้สมบัติ บางทีมันอาจจะตกเป็นของหลวงก็ได้นะครับ
ไม่ไม่มีทางฉันไม่ยอมให้ใครเอาสมบัติฉันไปง่ายๆเนี่ย แกทำงานยังไง เอกสารสำคัญแบบนี้ถึงหายไปได้ ฮะ หรือว่าแกเป็นคนขโมยพินัยกรรม ไปใช่ไหม ไปหามาเดี๋ยวนี้
พอได้แล้วค่ะคุณฟ้า ฉันไม่มีทางทำแบบนั้นกับคุณดาเด็ดขาด เพราะคุณดาเขามีพระคุณกับฉันมาก แล้วก็มีเมตตากับฉันมากค่ะ
แกโกหก
ฟ้า เออ คุณทนายครับ ขอเวลาพวกเราสักครู่นะครับ ผมเก็บสำเนาพินัยกรรมไว้ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปค้นก่อน แล้วเดี๋ยวผมลงมาให้
จริงเหรอ
ไป เดินไป คุณนายครับ ผมเจอแล้วครับ มันซับซ้อนกันอยู่ในลิ้นชักของดิเก๋นั่นนะครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวพวกคุณก็จะได้รับในสิ่งที่พวกคุณสมควรได้รับ
อะไรของแก
ขอบใจมากนะนัท จากนี้ไปเดี๋ยวฉันจัดการเอง
งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
จ้ะ
คุณแม่คะ คุณแม่ยังไม่ตายเหรอคะ
เป็นไปไม่ได้อะ ก็ตอนนั้น คุณตัวเย็นเฉียบแถมยังแข็งทื่อเลยนี่
ทุกอย่างมันเป็นแผนของฉันเพื่อจะทดสอบแก แต่ฉันก็นึกไม่ถึงจริงๆว่าแกจะหักหลังฉันแบบนี้ ฉันรู้มาตั้งนานแล้ว ว่าแกมีชู้ แต่ฉันไม่คิดเลยว่าชู้ของแกก็คือลูกสาวฉันเอง
คุณแม่คะ ฟังหนูก่อนนะคะ มันไม่ใช่แบบนั้นค่ะคุณแม่
แกไม่ต้องอธิบายอะไรแล้ว ในเมื่อเรื่องทุกอย่างมันชัดเจนขนาดนี้ ฉันไม่ฟังคำอธิบายอะไรของแกอีกแล้ว
ทั้งหมดมันเป็นเพราะคุณ
เพราะคุณนั่นแหละ
คุณนั่นแหละที่ผิดทุกอย่าง
ขอบใจมากนะสา ถ้าไม่ได้เธอช่วยแผนฉันคงไม่สำเร็จ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณผู้หญิง พวกเขาควรได้รับกรรมที่เขาได้ทำไว้
ดังนั้นเธอจะได้รับมรดกจากฉันครึ่งหนึ่ง
ฮะ ฉันเหรอคะ จริงเหรอคะคุณผู้หญิง
คุณแม่คะ คุณแม่จะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ หนูเป็นลูกสาวของคุณแม่แต่อีเนี่ยมันเป็นคนใช้กระจอกอะ
หุบปากไปเลย ลูกอกตัญญู ในโลกเนี้ย มีลูกอยู่สองประเภท ประเภทหนึ่งดีใจที่พ่อแม่ตาย อีกประเภทหนึ่งก็ลูกอกตัญญู แกจะเป็นประเภทไหนกันล่ะ
ขอโทษนะคะคุณผู้หญิง คุณทนายพาตำรวจมาจับคุณฟ้าและคุณทิกเกอร์แล้วค่ะ
ขอบใจมากนะ
ตำตำรวจ เป็นเพราะคุณคนเดียวเลยอะ
คุณจะมาโทษผมคนเดียวก็ไม่ได้นะ
ก็เป็นเพราะคุณอะ
ทั้งหมดเพราะคุณ
เพราะคุณนั่นแหละมันล่อลวงฉันอะ
แต่ผมเตือนคุณแล้วนะ